สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวยนะครับ วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดเล็กยี่ห้อ KOMATSU พี ซี สี่สิบห้า แปด อาร์ หรือว่ารุ่น แปด นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะมีขนาด sizing อยู่ที่ สี่จุดห้า ตัน ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถขุดไซส์ขนาด สี่จุดห้า ตันอยู่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม กับ boom arm ของเขาขนาดของเขา สามารถตักขึ้นหกล้อได้แบบสบายเลยทีเดียว บุงกี่เดิมฟันสีซีก ตัวนี้ boom arm ยาวสวยเดิมนะครับ สีก็เป็นสีเหลืองตัดกับสีดำนะครับ ซึ่งมองแล้วเด่นเลยทีเดียว มีโลโก้ตัว KOMATSU ติดทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวา body เขาดีไซน์ดีไซน์ทรงมนนะครับ ท้ายมนมนคันนี้มาพร้อมกับตู้เก๋งก็ตู้เก๋งสวยๆกันเลยทีเดียว กระจกครบทุกบานนะครับผม ด้านท้ายก็แก้มทั้งสองข้างก็จะเป็นสีดำทั้งสองข้างเลยนะครับ control ตัวนี้เป็น control สั้นนะครับ ภายในห้องคนขับก็ กว้างขวางเลยทีเดียวให้การนั่งที่สบายพอสมควรเลยนะครับ คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ control จะอยู่ข้างตัวคนขับ ซึ่งเรียกว่า control สั้น control น้ำมัน การขับก็ขับง่ายนะครับ ขับนิ่มเลยทีเดียว คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ ปั๊มนิ้ว ระบบการทำงานก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดรุ่นใหม่ใช้งานคันนี้ก็ได้เลยนะครับผม ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กใบมีดด้านหน้ามาพร้อมก็สวยๆกันเลยนะครับผม คันนี้ร้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ สำหรับรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถติดตามรับชมกันได้ ลูกค้าท่านใดที่ดูวิดีโอนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ